สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ขนาด หนึ่งพัน วัตต์ จำนวน สอง ตัวนะครับ ลูกค้าส่งมา สอง ตัว ตัวหนึ่งนั้น ลูกค้าเคยส่งมาซ่อมนะครับ แจ้งว่าใช้งานได้เป็นปีนะฮะ ก็ เพิ่งเสียนะครับ ก็เลยส่งมาน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็เลยส่งกลับมานะครับ อีกหนึ่งตัว น่าจะเป็นตัวนี้ที่ซื้อมาใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็แจ้งว่ามีอาการเสีย อ่า เสียเหมือนตัวนี้นะครับ ก็คือน่าจะมีปัญหา ทางฝั่ง เอ ซี นะครับ มอสเฟตทางฝั่ง เอ ซี น่าจะช็อตนะฮะ นี่นะครับ ลูกค้าก็มีอะไหล่มาด้วยนะฮะ อะไหล่เปลี่ยนไม่เสร็จนะครับ ที่เขียนมานี่นะฮะ มีอะไหล่มาสองตัวหรือสามตัว ไม่ทราบเหมือนกัน อ่า มีอะไหล่มาหลายตัว อ๋อ อันนี้เป็นอะไหล่ที่เสียนะครับ นี่เป็นอะไหล่ที่เสียที่ลูกค้าถอดออกมา ส่วนนี้เป็นอะไหล่ใหม่ ลูกค้าส่งอะไหล่มาด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวใช้อะไหล่ลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งอะไหล่มาก็ใช้อะไหล่ลูกค้าซ่อมนะครับ แล้วก็คิดแต่ค่าแรง อ่ะ เดี๋ยวจะ ซ่อมตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวใหม่นะครับ ในส่วนของตัวเก่าของลูกค้า เอาไว้ซ่อมเป็นตัวถัดไปนะครับ ครับ ผมก็ได้ทำการถอด หรือตัวบอร์ดออกมาแล้วนะครับ อ่า ตัว MOSFET เนี่ยนะฮะ ลูกค้าก็ถอดออกไปแล้วนะครับ MOSFET กับฟิวส์ นะครับ อ่า จริงๆถอดออกได้ก็ ก็ใส่เองก็ได้นะ เพราะคิด ผมคิดว่า ก็ใส่ MOSFET กับฟิวส์ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ แต่ไม่ ไม่ ไม่มั่นใจว่าลูกค้าทำไมถึงไม่ ไม่เปลี่ยนเองเนาะนะครับ MOSFET เดี๋ยวผมจะใช้ของลูกค้านี่แหละนะฮะ ที่ก็ส่งมา เบอร์ ห้าสิบ เอ็น ห้าสิบ เอ็น ห้าสิบ นะ นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ MOSFET กับฟิวส์ นะครับ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวลองมาวัดสัญญาณกันดูว่า ตัวสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวเนี่ยจะปกติหรือเปล่า หรือว่ามันมีปัญหาอะไร ถึงลูกค้าไม่เปลี่ยนเองนะฮะ พอถอดออกไปแล้วเนี่ย แต่ว่า ไม่เปลี่ยนเอง หรือว่าเปลี่ยนแล้วมันมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันดูอีกทีหนึ่ง อ่ะครับก็ ใส่ MOSFET กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นทดสอบจ่ายไฟ เอ ซี เข้าดูก่อนนะครับว่า เราเปลี่ยน MOSFET ไปแล้วเนี่ยมันยังมี อาการช็อตอยู่หรือเปล่านะครับโดยการจ่ายผ่าน ตัวปลั๊ก safety ตัวนี้นะครับ ถ้า on breaker แล้วหลอดไฟติดก็แสดงว่าช็อตนะฮะถ้า on breaker แล้วหลอดไฟไม่ติดก็แสดงว่าไม่ช็อตแล้ว นะครับ on breaker แล้วนะฮะหลอดไฟไม่ติด นะครับ ตัวบอร์ด นี่นะครับ มีไฟสีน้ำเงิน ไฟ grid ติดแล้วนะฮะก็แสดงว่ามีไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ วัดสัญญาณที่ตัว MOSFET นะฮะทั้งสี่ตัวทางฝั่ง เอ ซี ด้วยออสซิโลสโคปนะครับ เพื่อดูว่าสัญญาณที่ MOSFET สี่ตัวปกติหรือเปล่า เริ่มตัวแรกกันเลยนะฮะตัวแรกนี่ก็จะเป็นตัวที่มันช็อตนะครับ MOSFET ตัวนี้เป็นอะไหล่ของลูกค้านะฮะ ก็เป็นเบอร์ ห้าสิบ เอ็น ห้า ห้าสิบ นะฮะ เดี๋ยวลอง on breaker เพื่อดูสัญญาณที่ตัวออสซิโลสโคปนะครับ นะครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ สัญญาณก็ปกตินะฮะสำหรับ MOSFET ตัวที่หนึ่งนะครับ วัดตัวที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าตัว กล้อง ที่ถ่ายคลิปมันโฟกัส บางทีมันอาจจะโฟกัส ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับผมพอดีผมเอากล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาถ่ายนะฮะ ทดลองเอา เอากล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาถ่ายนะครับไม่ใช่กล้องมือถือการโฟกัสมันอาจจะช้าหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ตัวที่สองนะครับอลองดูสัญญาณตัวที่สอง สัญญาณตัวที่สองก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ต่อไปดูตัวที่สามนะครับ อ่าอันนี้ตัวที่สามนะฮะก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อไปดูตัวที่สี่นะฮะดูสัญญาณตัวที่สี่ นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมห้าสิบเฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับ ก็โอเคนะฮะตอนนี้ สัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบรันเบื้องต้นกันดู ปรับแรงดัน สี่สิบสอง โวลต์นะครับ กระแส limit สาม แอมป์เบื้องต้นนะฮะ ลองจ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาก่อนนะครับ จ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาแล้วนะฮะ ทดสอบเบื้องต้นดูก่อนว่า ภาคทางฝั่ง A เอ ทางฝั่ง ดี ซี เนี่ยทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคนะฮะ ไฟ สีเขียวกับสีแดง ติดนะครับ ก็แสดงว่า ทางฝั่ง ดี ซี ไม่ไม่ได้เสียหายนะฮะ พี ไอ ซี เอ็ม ซี ยู ยังทำทำงานได้อ่ะ ครับขออภัยพอดี แบตกล้องหมดไปแล้วใช้โทรศัพท์มือถือมาถ่ายเหมือนเดิม อ่าต่อไปจ่าย เอ ซี นะครับ เพื่อทดสอบรันดูเบื้องต้นนะฮะ ลองดูจะรันได้หรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มรันแล้วนะฮะ ทีนี้ลองดูกำลังวัตต์ นะครับ ทาง เอ ซี นะฮะ ว่าปกติหรือเปล่า ถ้าวัตต์ปกตินะครับ มันจะต้องเกินหนึ่งร้อยวัตต์นะฮะ นะครับ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์นะครับ ก็แสดงว่าตอนเนี้ย มันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ อ่าโอเคนะฮะก็ ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ อ่าแค่ MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ ลูกค้าก็ถอด MOSFET ออกไปแล้วถอดฟิวส์ออกไปแล้วนะครับ เพียงแค่เอาตัวใหม่กลับมาใส่มันก็ใช้ได้นะฮะแต่ว่า ลูกค้าไม่ทราบว่าทำไมลูกค้าถึงไม่ทำเองนะฮะถึงได้ส่งมา อ่ะก็ไม่เป็นไรส่งมาแล้วเราก็จัดการให้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบ ที่วัตต์สูงๆกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เห็นลูกค้าแจ้งว่าให้เช็คพัดลมด้วยหรือเปล่าไม่ทราบว่าเป็นท่านนี้หรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คให้ทั้งหมดนะครับ ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับมาทดสอบ run ที่กำลังวัตต์สูงๆกันนะครับ ผมจะ limit กระแสที่ สิบแปด แอมป์ นะครับสูงสุดที่ power supply จ่ายได้ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ นี่นะครับกระแส สิบแปด แอมป์แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ นะครับถ้ากริดไททำงานได้ปกติ มันจะต้องผลิตไฟได้ นะครับอย่างน้อยๆห้าร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับ ถึงหกร้อยวัตต์ ลองดูกันเลยว่ามันจะทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ดูนะฮะวัตต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สามร้อยวัตต์นะฮะ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยสองวัตต์นะครับสูงสุด อ่ะเดี๋ยวลองปิดแล้วรันอีกทีหนึ่งนะฮะ เราจะดูวัตต์สูงสุดนะครับมันจะต้องได้ห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้มันรันไปแล้ว ตัว เอ็ม พี พี ที มันปรับการทำงานแล้วมันจะไม่ถึงแล้วนะฮะต้องลองดูกำลังสูงสุดอีกทีหนึ่ง หกร้อยสิบเอ็ดวัตต์นะครับ พอมันรันสูงสุดแล้วตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์มันจะปรับแรงดัน ให้เหมาะสมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามโวลต์ วัตต์ก็จะได้อยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบวัตต์สูงสุดนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับตัวกริดไทก็ รันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ อ่าโอเค จะไม่ run test นานนะครับเพราะว่า power supply เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับเพราะว่า สิบแปด แอมป์เนี่ยมันจ่ายกระแสได้สูงสุดแล้วคือเต็ม limit มาแล้วนะครับถ้าทดสอบนานมันจะมีความร้อนสูงนะฮะสายไฟก็ร้อนด้วยนะครับ ก็ ทดสอบให้รู้เบื้องต้นว่ามันสามารถผลิตไฟได้ปกติแล้วก็โอเคนะครับ อ่ะโอเคฮะสำหรับ ตัวนี้นะครับ ก็ MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ ในส่วนของตัว MOSFET เนี่ยลูกค้าก็ถอดออกมา MOSFET กับฟิวส์เนี่ยก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็ ใส่ MOSFET กับฟิวส์ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็สำหรับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าจะซ่อมอีกตัวต่อเลยมันจะยาวนะครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอามาขึ้น ใหม่อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ